ค่ะวันนี้เราก็จะมาทำไข่ดาวไร้น้ำมันกันนะคะ เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพเนาะแล้วก็คนที่แบบ อยากจะทาน ไข่ดาว แต่ไม่ชอบน้ำมันนะคะ วัตถุดิบของเรานะคะ3ฟอง แล้วก็มี น้ำเปล่า นะคะ แล้วก็ กระทะแล้วก็ตัวนึ่งเนาะตอนนี้ดาก็คือ ต้มน้ำเรียบร้อยแล้วตอนนี้มันเดือดพร้อมที่จะแบบ ทำไข่ดาวน้ำกันแล้ว เราก็เอาถ้วยออกมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป ใส่น้ำลงไปพอประมาณนะคะ ใส่น้ำลงไปพอประมาณ ใส่ไปทุกถ้วยเลย พอประมาณ อันนี้ด้วยใส่ไปพอประมาณนะคะ แบบก้นๆถ้วยอ่ะ หลังจากนั้นเราก็ตอกไข่ใส่ลงไป ตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ ค่อยๆตอกนะเดี๋ยวไข่แดงแตกนะคะ มันจะเดี๋ยวพอเราตอกเสร็จอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เอาไปใส่ อุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้ก็คือหม้อนึ่ง หม้อนึ่งเดี๋ยวใช้กระทะนะคะ เป็นตัวรองแล้วก็ใช้ตัว ไอ้ฐานนึ่งของ กระทะไฟฟ้าอีกทีนึงเพราะตอนนี้ตัวกระทะไฟฟ้าดาวไม่ได้ใช้แล้วก็เลยเอาตัวฐานตัวที่แบบไว้สำหรับนึ่งของมันมาใช้นึ่งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจับเวลาประมาณ8นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหน้าตาไข่ที่ไม่ใช้น้ำมันไข่ดาวไม่ใช้น้ำมันเป็นยังไง ปิดเลยค่ะ เดี๋ยวเราจับเวลา8นาทีนะ แล้วก็มาดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้ก็ครบ8นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ไข่ดาวไม่ใช้น้ำมันของเราจะหน้าตาเป็นยังไง นี่หน้าตาก็แบบนี้นะคะ เดี๋ยว เราจะแกะออกจากถ้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สแล้วก็ตั้งไว้ให้มันเย็นก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาแกะออกจากถ้วยกัน แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาไว้ก่อนนะดาวไร้น้ำมันของเราก็สุกแล้วนะคะ แล้วก็เย็นแล้วด้วยแต่แก้ดาวบอกไปว่า ใช้เวลา8นาที แต่ว่าพอมาดูแล้วมันยังไม่ค่อยสุกดีเท่าไหร่ดาวเลยเพิ่มไปอีก5นาทีรวมทั้งหมดเป็น ก็เดี๋ยวเราดูหน้าตามัน อีกทีหนึ่งนะคะ นี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ มันจะมีน้ำอยู่ข้างในเป็นน้ำที่เราใส่ไปตะกี้เราก็เทน้ำออกเลย เทน้ำออกนะคะ เทน้ำออกนะ เทน้ำออกเลย ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือมีช้อนกับส้อมแล้วแต่เราจะเลือกนะคะ เราจะเลือกแบบไหนก็ได้ เดี๋ยวเราจะใช้ช้อน เพื่อนๆดูวิธีนะคะ วิธีการก็คือใช้ช้อน หมุน ไปรอบๆถ้วยอะค่ะ หมุนไปรอบๆถ้วยนะ พอครบรอบมันก็จะหลุดออกมา เป็นอย่างนี้ นะคะ นี่คือไข่ดาว ไร้น้ำมัน ว้าว มันยังร้อนอยู่ค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆมันก็จะหน้าตา เป็นอย่างนี้นะคะ ได้แล้วที่ก้นถ้วยมันก็จะมีไข่ เศษไข่ติดอยู่นิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆก็เอาไปแช่น้ำไว้สักชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วก็ล้างออกนะคะ หรือว่าใช้ฝอยขัดออกเลยก็ได้นะคะ เราก็ได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากัน นี่ไงหน้าตาไข่ดาวไร้น้ำมันของเรานะคะ ใช้ วิธีการคือใช้นึ่งกับ น้ำเปล่านะคะ ก็ออกมาหน้าตาสวยงามนี้ เพื่อนๆจะทำเป็นอาหารเช้า เป็นไข่ดาวที่แบบไว้กินอาหารเช้าหรือว่าเป็นไข่ดาวที่กินกับ ข้าวทั่วๆไปได้เลย เพราะว่ามันดีต่อสุขภาพและไม่มีน้ำมันนะคะสำหรับใครที่แบบอาหารคลีนใส่อาหารคลีนนี่คือไข่ดาวนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าทำแซนด์วิช ไข่ดาวตัวนี้ก็ได้นะคะ หน้าตาสวยน่ากินมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ใครอยากให้ดาทำเมนูอะไรเม้นใต้คลิปได้เลยนะคะ